อันนี้เป็นปั๊มเบรก100 มิลนะครับของ AKcnd สายถัก Morin Racing นะครับ ขาปั๊มเป็นของ Pong Rider นะครับ วชิรธรรมสาธิต 57 นะครับ ราคา เกือบ 3,000 นะครับ เอารถไปจอด 2-3 วันตรงรุ่น 100 มิล ใส่หัว 90 นะครับ หันออกมา สายยาว 36 นิ้วนะครับ ตัวปั๊มเบรกก็เกือบติดล้ออยู่เหมือนกัน แต่ไม่ติดครับ ไม่ต้องกลัวติดแน่นอน นี่นะครับ เดินสายมาถึง ตรงนี้นะฮะ เข้าหัวตรงนี้นะครับ ส่วนปั๊มหน้านะครับ จับมือสองมาได้ 1,500 ปั๊มของ BN 600 นะครับ Benelli 600 นั่นเอง ขาก็ปกติฮะ ขาทั่วไป 100 มิล ขาได้มาฟรี ปั๊ม 100 มิลนะครับ OEM Brembo เลย พูดง่ายๆเบรกหัวทิ่มเลยฮะ คุ้มตัวเนี้ย ปั๊มขวาก็เป็น AKcnd เหมือนกัน Made in China นะครับ China แท้นะฮะ เบอร์ 19 คูณ 18 พูดง่ายๆว่าเกรดเดียว กับอะเดลินนั่นแหละ ส่วนปั๊มข้างขวานะครับ เอ้ย ข้างซ้ายดิ เมื่อกี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็เป็น AKcnd เหมือนกัน Made in China นะฮะ เบอร์ 17.5 คูณ 18 นะครับผม มาทั้งเซตนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้การใช้งานก็ เบรกดูแล้วก็โอเคฮะ นุ่มมือข้างซ้าย ขวามือปั๊มหน้าก็เบรกหัวทิ่มหัวตำนะครับ โอเค